สวัสดีค่ะมาเริ่มต้นใหม่เมื่อกี้
บอกพี่นีนามาดู
พี่นี่เพียนนะมันเก็บมะเขือเทศมันดูสิ
อ๋อแม่เจ้ามันเยอะมาก มันเยอะโคตรๆแบบไม่ไม่รู้จะไม่รู้จะ
เนาะ
ปีนี้มัน
อธิบาย
เราไม่มีถุง
โอ้ ไว้ดูสีเหลืองสีแดงพี่นะลูกพี่เก็บไปเลยเดี๋ยวจันจะไปเก็บไอ้นั่น
อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่เจ้า
พี่เก็บอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บเออ
โอ้โหดูลูก ดูลูกไอ้นี่เขาเนี่ย
แตงต้นใหญ่มาก
คุณลูนคิรินอยู่
อันนี้มันยังไม่สุกค่ะ
โอ้
คุณลูนคิรินอยู่
แตงเขายังไม่
ยังไม่สุกเท่าไหร่ ที่พี่เขาไม่พี่ไม่รู้เขาพี่เขาได้ปาดหรือเปล่าลูกเล็กที่เอาไปให้
ใช่ไหม อุ๊บ
ยังค่ะยังค่ะ
พี่นากินแล้ว
อ๋ออร่อยอยู่นะ
นะคะมะเขือเทศเดี๋ยวพี่พี่ชอบแบบไหนพี่เก็บเลย
นี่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 พี่น่าจะเก็บเลยเนี่ย
โอ้
อันนั้นโลมาอันนั้นเอ่อครีมบูเลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะไปกับยอน
อันนี้แสดงว่ามันสุกแล้วใช่ไหมเหลืองๆเนี่ย
ก็อันนั้นจะเป็นแบล็คเบอร์รี่ ฮะ
เหลืองนี่สุกแล้วใช่ไหมเหลืองๆ
สุกค่ะสุก
สุก
แล้ว
นะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ถังเก็บมาไปเลยค่ะ
นี่ค่ะอ่ะ
โอ้โห
ลงไม่ได้เท่าไหร่พี่
เดี๋ยวจันจะไปเก็บเอ่อจันจะไปเก็บเอ่อนี้
ที่รักอันนี้มา
มา
น้องตาลเอากระเป๋ามาไปทางนี้
เอา
มาน้องแอนนาเรามาเก็บ ดูมะเขือเทศเขานี่
เอาเอา
โอ้โห
แล้วเราไปเอา
มะเขือเทศเขาดูดิ
ไปจะไปเก็บผักอะไร
โนตี้อีกแล้วนะ วิ่งไปเล่นน้ำอีกแล้ว
เก็บเอ่อ แมงลักผักกะเพราโหระพาที่เก็บนั่นแหละ
มาเราเอามะเขือมะเขือเทศ
เอามะเขือไปตำส้มตำนิดนึงค่ะพี่นีน่า
จ้าเอาไปทำพันธุ์ด้วยนี่มะเขือเหลือง
เออมะเขือมะเขือไอ้มะเขือส้มเนี่ย ถ้ามันมีเนาะ
จ้า
เออมะเขือบะเล็กๆอะไอ้มะเขือใหญ่แล้ว
เพราะ อ๋ออันนี้
จะถ่ายให้ได้ย่านะคะ เดี๋ยวพบว่าสวนหยวนสกปรก
<laughs> มาจะถ่ายแต่เอาเอาลูกๆมันนี่แหละ
นี่คือพริกเหรอ
นี่สวยค่ะสวยมาก ดูลูกมันมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนี่นะคะ
ให้ฟรีเดี๋ยวตัด
ลูกใหญ่มาก
กะเพราชอบกะเพราอะไรชอบกะเพราขาวหรือชอบกะเพรา
เหลืองๆนี่ลูกเบลอเลย
พี่นีน่าของเรากำลังมันกับการเก็บมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศแบบสีเหลืองไม่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้ว
ใช่เนี่ย
ว้าว ไม่เกี่ยว
สีเหลือง
เราไม่ใช่เจ้าสวนเราปลูกอะไรก็ไม่กิน
เออ ใช่
ถึงก็ได้กิน
แล้วปลูกได้อยู่พี่ปลูกได้อยู่แต่มัน
ของพี่ของของน้องปลูกไม่ได้
มันไม่งามเหมือนของเขา
ของน้องดินงามแต่ปลูกไม่ได้ปลูกไม่ขึ้นแม้แต่ต้นเดียวแม้แต่ลูกเดียว
เหรอของเรามันไม่งามเหมือนของเขาของเขางาม
ค่ะ พี่นีน่ายังปลูกน้องตาลก็เลยบอก คุณพี่หญิงใหญ่ไม่ต้องไม่กินกับน้องก็พอแล้วเราก็กินไม่เยอะเหมือนกัน
เออใช่
เราก็ดมเอา
พี่ก็ไม่กินเยอะหรอกน้องตาลเนี่ยเอาไปก็คงจะไปเผื่อแผ่ลูกเต้าของวิลเลียมแหละ
เขาให้เราเก็บเดี๋ยวจะเอาไปเป็น
เก็บไปน้องเขาให้เก็บเขาก็เก็บไปเก็บไปเผื่อน้องตาลด้วย เออเออ
นี่ อันนี้ของน้องนะ
ต้องเก็บเป็นพวง
ไม่เคยไม่เคยเห็นสีเหลืองมันเป็นสีแดง
ไหนไหนยกยกยกชู นี่เห็นไหมเป็นพวงชูเลยสวยเลยนะ
This is real this is real
โอ
carry carry ค่ะ
้ แคลรี่แคลรี่ค่ะโอเคคนสวยนะคะ น้องน้องตาลคุยสนุก
แตงโมอันไหนที่เรากินได้เราจะรู้ว่า
น้องตาลก็คุยสนุกอะเนาะคุยสนุกสนานเฮฮา เขาเป็นอ่ะ
น้องก็น้องเป็นคนเสียงดังน้อง
อืมแต่เขาน่ารักเขาจริงใจอะ
น้องตาลเป็นคนพูดดังฟังฟังชัด
ใช่แต่ว่าเขา
พี่อันนาพูดเสียงแผ่วเบาค่อย
แต่เขาดูแบบจริงใจไงเขาจริงใจ
จริงจังกับงานจริงๆ
จริงใจเวลาคบแล้วจริงใจอะไรเงี้ยตายแล้ว นี่นะคะ มาเก็บมะเขือเทศค่ะ ดูความดูความมะเขือเทศนะคะ จะเอาให้ดู นี่คือความมะเขือเทศค่ะ ลูกใหญ่ไหมคะ
เนี่ยพี่พี่นีน่ายังไม่ได้ไปถ่ายรูปขาวๆบักไอไอพริกอะค่ะ
อ๋อ ยังยังเราเอามะเขือเทศก่อน
แล้วพวกเราก็พายกระเป๋ามาทำไมก็ไม่รู้
นี่คือความมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ ความมะเขือเทศโอ้ยลูกใหญ่มากอ่ะลูกสีเหลืองๆด้วย สีสวยด้วย ต้องให้เราเก็บแต่มะเขือเทศเราก็เก็บมะเขือเทศก่อนน้อง เดิน